ถ้าเกิดว่าใครเขารู้ว่าแฟนของลินจนเนี่ย อายเขาแย่เลยนะ
แฟนของลินไม่ได้จนค่ะ
ปกติก็เห็นฉลาดดีนี่ ทำไมมันโง่แบบนี้ล่ะจ๊ะ
กลิ่นเนื้อย่างอ่ะ เสือร้องไห้ คิดว่าฉันมองไม่เห็นเลยไง ต้องเล่นสนุกกันสักหน่อย
รีบไปไหนอะ
แซ่บบ่
แซ่บคัก ว้าย คุณปกป้องคือเว้าลาวได้จ้า
เอาก็เป็นคนอีสานก็ต้องเว้าลาวตัวเนาะ
เอาคือบ่เคยบอกเหมียวจักเทื่อแน่สั่น คุณปกป้องอยู่จังหวัดใดจ้า
เป็นหนุ่มแก่นคอน ก็ย้อนเว้าไทยบ่แช่ง เป็นคนขอนแก่น เอ้ยเหมียวได้เป็นคนบ้านไหน
หนองบัวลำพูจ้า
หนองบัวลำพู คนบ้านเดียวกันโอ้ยคิดฮอดคิดฮอด โอ้ย
จ้าหนองบัวลำพูจ้า
เห็นหยังอยู่นี่
ตำบักหุ่งแล้วก็ปิ้งซีนจ้า
ไปปิ้งซีนไปปิ้งซีนผมตำให้
โอ้คุณปกป้องเฮ็ดเป็นติ
เฮ็ดเป็นตัวนอคนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่เอ้ยเฮ็ดเป็นสบายเลยครับผมของโปรดเลยเหรอเนี่ย
คือได้ละหันซีนสองตอนนะคะ
เดี๋ยวเมื่อบ้านของบอลเนี่ย
เมื่อแน่บ่เมื่อแน่จ้า
โอ้ยดีใจดีใจครับผม
ใจว่าบุ้ยทาตำบักหุ่งคือแท้ บัวลำพูจ้า
หนองบัวลำพู
แม่นจ้า
คนบ้านเดียวกันโอ้ยดีใจดีใจได้พ่อกันเด้อ
บ้านเดียวกันจ้า
โอ้ยดูถูกคน
ทำไมไม่รับโทรศัพท์เนี่ยทำอะไรอยู่ปกป้อง
โทรหาสามีอยู่เหรอจ๊ะ เขาไม่ว่างรับสายหรอกนะ
ใส่เลยจ้าอันนี้ซุปหน่อไม้จ้าซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้
แม่ โอ้ยคุณป่องกระได
ไม้
แม่ โอ้ยคุณป่อง
นี่น่ะเหรอ เจ้าของฟาร์มไข่มุก ดูจากสภาพแล้วเนี่ย น่าจะเป็นคนงานในฟาร์มหอยมากกว่า
ทำไมคะ แค่กินส้มตำ ใครๆก็กินกันทั้งนั้นนะไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลย
ใช่ แต่จะกินทั้งทีเนี่ยมันก็ควรจะกินให้มีมารยาท ไม่ใช่ลงไปกินเกลือกกลั้วกับ ถ้าเกิดว่าใครเขารู้ว่าแฟนของลินจนเนี่ย อายเขาแย่เลยนะ
แฟนของลินไม่ได้จนค่ะ
โถน้องลิน ปกติก็เห็นฉลาดดีนี่ ทำไมมาตกม้าตายเอาง่ายๆแบบเนี้ย ดูก็รู้แล้วว่ามันโกหก ทำไมมันโง่แบบนี้ล่ะจ๊ะ เอาเป็นว่า คลิปนี้เนี่ย พี่ขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ จะเอาไว้ดูเวลาเครียด